เปิดตัวแล้ว Infinix Zero X Series สมาร์ทโฟนรุ่นแรกของทาง Infinix ที่มีเลนส์ซูม หกสิบ เท่า ให้จอ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ มีชาร์จไว สี่สิบห้า วัตต์ ล่าสุดทาง Infinix ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนตระกูล Zero X Series ออกมาทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกันครับ ที่มีทั้ง Infinix Zero X Infinix Zero X Pro และ Infinix Zero X Neo โดยมีตัวเครื่องดีไซน์สุดพรีเมียมเด่นอยู่ที่การถ่ายภาพ
จุด
และยังเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกของทาง Infinix ที่มีเลนส์ซูมแบบ Periscope อีกด้วยครับ เอาละครับ สเปคของสมาร์ทโฟนทั้ง สาม รุ่นนี้จะเป็นยังไงบ้าง เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ เริ่มกันที่รุ่น Infinix Zero X มีหน้าจอแสดงผล AMOLED ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus รองรับค่า Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และ Touch Sampling Rate สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ ครอบคลุมขอบเขตสี หนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม Color Gamut ชิปประมวลผล MediaTek Helio จี เก้าสิบห้า พร้อมชิป Boost Intelligent Display เสริมประสิทธิภาพการทำงานของหน้าจออีกด้วยครับให้แรมมาที่
ครับ
แปด กิก สามารถเพิ่มได้อีก สาม กิก ผ่านฟีเจอร์ Memory Fusion Technology สองจุดศูนย์ ส่วนรอมเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดสอง ให้มาที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิก สามารถเพิ่มความจำเสริมแบบ microSD สูงสุด ห้าร้อยสิบสอง กิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย เอ็กซ์ โอ เอส เจ็ดจุดหก ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวมีทั้ง กล้องตัวหลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปดเก้า กล้อง Ultra Wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล มีองศาในการรับภาพกว้างถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา รูรับแสง เอฟ สองจุดสองห้า กล้อง Periscope ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สามจุดสี่ รองรับการซูม ห้า เท่า Optical Zoom และ หกสิบ เท่า Hybrid มีระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล มีช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้ด้วยครับ มีพอร์ตเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C มีทั้งหมด สอง สีคือ Nebula Black และ Starry Silver ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว สี่สิบห้า วัตต์อีกด้วยครับ มาต่อกันกับสเปคของสมาร์ทโฟนรุ่น Infinix Zero X Pro กันเลยนะครับ มีหน้าจอแสดงผล AMOLED ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus รองรับค่า Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และ Touch Sampling Rate สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ ครอบคลุมขอบเขตสี หนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม Color Gamut ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Helio จี เก้าห้า
ชิปบูท
Intelligent Display เสริมประสิทธิภาพการทำงานด้านหน้าจอ ให้แรมมาที่ แปด กิก สามารถเพิ่มได้อีก สาม กิก ผ่านฟีเจอร์ Memory Fusion เทคโนโลยี สองจุดศูนย์ ส่วนรอมเป็นแบบ ยู เอส สองจุดสอง ให้มาที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิก สามารถเพิ่มหน่วยความจำเสริมแบบ microSD ได้สูงสุด ห้าร้อยสิบสอง กิก ระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย เอ็กซ์ โอ เอส เจ็ดจุดหก ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวมีทั้ง กล้องตัวหลักความละเอียด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลเอฟ
แต่
หนึ่งจุดเจ็ดเก้า พร้อมระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส กล้อง Ultra Wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล มีองศาในการรับภาพกว้างถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา รูรับแสง เอฟ สองจุดสองห้า กล้อง Periscope ความละเอียดแปดล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สามจุดสี่ รองรับการซูม ห้า เท่า Optical Zoom และ หกสิบ เท่า Hybrid มีระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส ส่วนกล้องหน้าความละเอียด หก ล้านพิกเซล มีช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรด้วยครับ มีพอร์ตเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีคือ Nebula Black Starry Silver Tuscany Brown ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว สี่สิบห้า วัตต์อีกด้วยครับ มาถึงสเปคของสมาร์ทโฟนรุ่น Infinix Zero X Neo กันแล้วนะครับ มีหน้าจอแสดงผล ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียดระดับ Full เอช ดี Plus รองรับค่า Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ และ Touch Sampling Rate หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Helio จี เก้าสิบห้า ให้แรมมาที่ แปด กิก สามารถเพิ่มได้อีก สาม กิก ผ่านฟีเจอร์ Memory Fusion เทคโนโลยี สองจุดศูนย์ ส่วนรอมเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดสอง ให้มาที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิก เพิ่มความจำเสริมแบบ microSD ได้สูงสุด ห้าร้อยสิบสอง กิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย เอ็ก โอ เอส เจ็ดจุดหก กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวมีทั้ง กล้องตัวหลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า กล้อง บี แอนด์ ดับเบิลยู ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง สองจุดสี่ กล้อง Periscope ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล รูรับแสง สามจุดสี่ รองรับการซูม ห้า เท่า Optical Zoom และ หกสิบ เท่า Hybrid มีระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล หูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรด้วยครับ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีคือ Nebula Black Starry Silver และ Bahamas Blue มีพอร์ตเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว สิบแปด วัตต์อีกด้วยครับ แต่ตอนนี้ทาง Infinix ยังไม่ได้เผยราคาและการวางจำหน่ายออกมานะครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ